สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขเด่นบน สี่ ห้า เลขชุดสองตัว หนึ่งสี่ ห้าสี่ หกสี่ เก้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า เลขชุดสามตัว หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ ล่างให้เด่นแปดกับเจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง หนึ่งแปด สามแปด หกแปด เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม เลขเด่นบนศูนย์เข้าหลักหน่วยบน เลขเด่นล่างศูนย์เข้าหลักหน่วยล่าง เลขชุดสองตัวล่างศูนย์หกเข้าเป็นตัวกลับของหกศูนย์ เงินเทวดา งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขวิ่งบนสามเลขชุดสามตัว ห้าเก้าสาม สี่เจ็ดศูนย์ หกสามเก้า หกห้าสาม หกเก้าห้า เลขชุดสองตัว เก้าสาม ห้าเก้า ห้าสาม ล่างให้วิ่งหนึ่ง เลขชุดสองตัวล่าง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เลขชุดสองตัวกันบนล่าง ศูนย์สาม สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม เลขวิ่งบน เก้า เข้าหลักสิบบน ลือลั่นสนั่นเมือง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขชุดสามตัวบน ห้าสองหก ห้าสี่หก เจ็ดสองหก เจ็ดสี่หก เลขชุดสองตัวล่าง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ